ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซุปเปอร์แฟรงค์ เฮ้เฮ้เออผมยักคิ้วได้ด้วยนะคะ วันนี้อ่ะผมกับลูกกระจอกพี่ร็อคจะขอไปท้าทาย เราจะไปเล่นเกมที่ท้าทายสติปัญญาอันน้อยนิด เอ้ย อันอันมากมากมายของพวกเราฮะ เราจะเข้าไปไขปริศนาเกมห้องปิดตาย สุดอันตราย เกมนี้เขาว่ากันว่า เราจะต้องรีบไขปริศนาและหนีออกมาจากห้องให้ทันก่อนที่น้ำจะท่วมและเราก็จะตุยเย ใช่ฮะ ถ้าเราหนีออกมาไม่ทันเราจะจมน้ำตุยเย ไปดูกันดีกว่าว่าผมกับลูกกระจอกพี่ร็อคอะจะผ่านได้หรือเปล่า แต่ผมมั่นใจว่าผมผ่านได้แน่นอน เพราะผมฉลาด Let's go โฮ้ยพี่ร็อค
เฮ้ยหมาโง่แกพาฉันมาที่ไหนอีกแล้ววันนี้
เราอยู่ในที่ที่มีแต่คนเก่งเท่านั้นถึงจะออกได้อะที่เนี่ยเขาบอกว่าเราต้องใช้สมองแล้วก็ใช้ความสามารถในการออกมาจากห้องก่อนที่น้ำจะท่วมฮะ ไม่งั้นเราจะ
แล้ว เอ๊ะ
ตุยเย่
เอ๊ะงั้นฉันกลับบ้านก่อนนะลืมไปว่ารีดผ้าทิ้งไว้เดี๋ยวมานะ
เอ้ยพี่ร็อคกลับมาก่อนนะ
เอ อ
เอ้ยพี่ร็อคพี่ร็อคกระโดดแล้วแขนหลุดอะ ดูดิเราโดดแล้วแขนหลุดด้วยอะพี่ร็อคมันนี่ดิค่ะตรงเนี้ยมีน้ำเย็นสดชื่นพี่ร็อคลองลงไปสิค่ะ
<laughs> ได้เลย
เออ <laughs>
ไอหมา
น้ำที่นี่มันเป็นอันตรายฮะพี่ร็อคมันห้ามโดนอ่ะ
โดนนิดนึงก็ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ฮะแต่ปุ๊บตู้เย่ปั๊บพี่ร็อคมาเร็วเกมนี้เราต้องเล่นกันเป็นทีมนะฮะ
ฮ่าฮ่าหมาโง่มันมีให้เราเลือกว่า easy medium แล้วก็ hard เนี่ยขั้นเทพอย่างเราแน่นอนก็ต้องเลือก
แน่นอน easy
<laughs> easy
เออ มือใหม่ฮะขอเลือก easy ก่อนเฮ้ยพี่ร็อคเกมกำลังจะเริ่มในสิบวิ
หมาโง่ฉันกลับบ้านทันไหมตอนนี้
ไม่ได้พี่ร็อคดูดิมีเพื่อนเยอะแยะเลยพี่ร็อคกลัวอะไรเราจะต้องออกมาได้แน่นอนพี่ร็อค มังฮะ
<laughs>
แต่ไม่รู้ว่ามาแล้วเนี่ย
โอ้โอ้ไม่
เออ
ขึ้นตรงไหนวะ
ขึ้นที่สูงเออ
เอ้ยไอ้ยะ
เอ้ยพี่ร็อคเหยียบหัวมาเอ้ยอยู่ดีๆหมาเด้งขึ้นมาข้างบนเฉยเลยเราต้องกดตุ่มด้วยฮะ
เอ้ยฉันกดแล้วหนึ่งตุ่ม
ให้เพื่อนกดมามันรอทางออกแล้ว
<laughs>
ทุกคนพยายามเข้านะฮะ
อ้าวโดน
โอ้พี่ร็อคตุเย่ ลาก่อยพี่ร็อคผมยืนรอหน้าประตู โอ้พี่ร็อคไปนะพี่ร็อคที่น่าสงสารมาไปก่อนฮะบ๊ายบายโอ้ ห้องที่สองพี่ร็อคสเปคผมก็ได้นะเผื่อพี่ร็อคเหงา โอ้
<laughs> ทุกคนตอนนี้ <laughs> มาโง่กำลังกินตุยเย่ทุกคน
โอ้ไม่ไอ้จะ
<laughs>
เอา ขึ้นหมาจะต้องขึ้น นี่หมาตามเจ๊ผู้หญิง
ตุยเย่แน่นอนมาโง่
โอ้โนมันต้องขึ้นทางไหนยะ
เฮ้ยโอ้โหน้ำมันค่อยๆสูงขึ้นมาระดับน้ำไต่มาแล้วมาโง่เร็วๆ
มาสู้ชีวิตอยู่พี่ร็อค มามาแล้วเจ๊โอ้สุดยอดพี่ร็อคผมตามเจ๊คนนี้แล้วรอดสุดยอดมีแต่ผู้หญิงทั้งนั้นเลยอะมีแต่ผู้หญิงที่รอดไงพี่ร็อคผมเป็นแฟรงค์ซี
<laughs>
ให้ผมรอดด้วยคน
เฮ้ยฉันได้ยินเสียงอู้
มีคนตัวใหญ่ โอ้นั่นไงเปิดประตูหนึ่ง อ้าว แล้วหมาจะต้องทำอะไรอ่ะ อ๋อนี่ไงเพื่อนกดเปิดแทนหมาหมดแล้วอู้พี่ร็อคหมาไม่มีประโยชน์เลยอ่ะ
เอาแกเพิ่งรู้ตัวเหรอเฮ้ยมันยังมีตุ่มมันยังมีตุ่มที่ยังไม่ได้กดอยู่มาโง่นั่นแหละชั้นสอง
นี่ไง โอ้พี่ร็อคน้ำมาปลากินหมดแล้ว นี่หมาจะกดปุ่มนี้ให้เองเพื่อน
นั่นไง
เย้หมามีประโยชน์แล้ว
It was at this moment that he knew.
โอ้น้องมาตก
<laughs>
เราจะต้องออกมาได้แน่นอนพี่ร็อคไม่ พี่ร็อค
อาหวัดดีหมาโง่
อ่าพี่ร็อคหมาตกแบบนั่งโง่
อ่าแกก็โง่อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
พี่ร็อคเราลองไป medium ไหมฮะ
<laughs> จัดไป
easy ยังไม่ผ่านเลยแต่ไป medium
เฮ้ยหมาโง่ถ้าใจเราสู้ไหวอ่ะมันก็ไหว
แต่เมื่อกี้พี่ร็อคตายคนแรกเลยนะฮะ easy ด้วย
เฮ้ แต่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเราจะให้เพื่อนแบกเหมือนเดิม
<laughs> เราจะไปรอที่ทางออก อุ้ยโห
มาแล้วพี่ร็อค เออ โอ้เพื่อนมีสปริงกระโดดสูงด้วยพี่ร็อค
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ no พี่ร็อคน้ำมาแล้ว
โอ้โอ้โอ้ no
ขึ้นไงอ่ะโอ้พี่ร็อคพี่ร็อคต้องมาทางนี้นี่ไงโอ้ไม่ น้ำมาแล้ว
เอ้ย
น้ำตาม แล้วก็ไอพี่ร็อค โอ้ กระโดดโอ้ no เออ
สวัสดีหมาโง่
กาคือ
<laughs>
พี่ร็อคเราจะออกได้สักห้องไหมเนี่ย
เฮ้ยเมื่อกี้เราทำไปเพื่อ entertain คุณพูดดูเรายังไม่ได้เอาจริงกันเลยใช่ไหมหมาโง่
มาเอาจริงสุดชีวิตแล้วค่ะ
<laughs>
พี่ร็อคเรา easy เหมือนเดิมก่อนไหมฮะ
ได้ได้ได้จัดไป
เอา easy ให้รอดก่อนแล้วกันนะฮะ
<laughs>
โอ้ยพี่ร็อคเกมใหม่กำลังจะเริ่ม
เอาจริงและคราวนี้ไม่มีคำว่าตรีเย่อีกแล้ว
ใช่เลยฮะ ครั้งนี้เราต้องรอด มามาแล้ว เออเออ เออ แล้วไปไงต่อ
ฮะชืบ
หมาตามเพื่อนไป
ฮะชืบ
เจ๊ผู้หญิงอย่าเบียดหมาเดี๋ยวหมาตกอ๋อพี่ร็อคเออ
หมาโง่แกทำไมเป็นหมาที่กากเช่นนี้ฮะ
พี่ร็อคผมโดนเพื่อนเหยียบหัว ไม่เชื่อพี่ชายตัดต่อย้อนให้ดูเลยอ่ะเจ๊ผู้หญิงอย่าเบียดหมาเดี๋ยวหมาตก
โถถัง
มาโดนเพื่อนค่ะ
นี่ easy แกยังจะตาย
พี่ร็อคหมาอยากรู้ข้างล่างคืออะไรอ่ะ อ๋อเขามีห้องให้เราฝึกฝนด้วยฮะเพื่อแก้ปัญหาความกากอะฮะพี่ร็อค
จริงเหรอ
เนี่ยเขามีให้ฝึกฝนด้วยอ่ะ ฝึกฝนอะไรอ่ะ ไม่เอาดีกว่า
เอา
หมาขี้เกียจอ่ะพี่ร็อคการฝึกฝนที่ดีที่สุดคือการตุเย่ซ้ำๆค่ะเหมือนตอนที่เราเล่นหาปากกาไงพี่ร็อค
<laughs>
difficulty เราตุเย่แบบบุฟเฟ่เราก็เก่งขึ้น
ถั่วต้ม
เพราะฉะนั้นเราต้องไปตุเย่อีก
เฮ้ยไม่เอาแล้วเอาผ่านบ้างก็ได้
เฮ้อ มาพี่ร็อคเกมจะเริ่มแล้วในห้าวิ เพื่อนเพียบเลยพี่ร็อคแต่ละคนแต่งตัวน่ากลัวมา
เขาจะมาเบียดเราตกตัวเย่อีกไหมเนี่ย
เฮ้ยเขาเนี่ยหมาจะไม่ยืนใกล้ๆเพื่อนแล้ว ไม่ หมาไปก่อนเลยนี่เพื่อป้องกันการโดนเบียด อ้าวโนหมาตกหมาตกไม่เออเกือบตุยเย่
หมาโง่รีบขึ้นมาตรงตุ่มแล้ว
พี่ร็อคหมาพยายามอยู่เออ ไม่หมากดได้แล้ว แล้วหมาต้องไปทางไหนอะ
นั่นแหละหมาโง่มาเร็ว
โอ้โนพี่ร็อคหมากำลังจะตุยเย่มันไม่มีทางไปแล้วพี่ร็อคไม่
ลาก่อนหมาโง่
ไม่ ไม่เออ
เอ้ยฉันต้องตายเป็นเพื่อนแกเอง
โอ้โน เรากลายเป็นคุกา
เพิ่งรู้เหรอเรากากมานานแล้วเราไม่ได้เพิ่งกากด้วย
ไม่
แต่ไม่เป็นไรเพราะคราวนี้ฉันเอาจริงรอบที่สองแล้ว <laughs>
เนี่ยยาวจริงอีกเหรอฮะ
เฮ้ยคอยดูละกันมาง้อมาทางนี้แล้ว
คราวนี้แหละ husky จะต้องรอดอ๋ออันนี้มันที่เดิมเลยนี่นะต้องไปทางโน้นนะหมาจำได้แล้วนี่ต้องมาทางนี้ต่างหาก
ถูกต้อง
จ้าหมาเข็ดแล้วเมื่อกี้หมาไปผิดทางหมาไม่มีทางขึ้นน่ะเย้เป็นครั้งแรกที่เราผ่านด้วยกันพี่เหรอโอ้ยคนรอดเยอะมากเลยพี่ร็อค
ใช่แล้ว เย้ย
ห้องต่อไป
เย้ย
เราต้องไปทางไหนอะนี่ขึ้นมาบนนี่อะเปล่า
ขึ้นบันไดขึ้นบันได
แล้วไปไหนต่ออะ
เออกดตุ่ม
อ๋อกดตุ่มแล้วนี่ไปทางนี้พี่ร็อคเพื่อนเขายืนรอเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยน้ำขึ้นมาแล้วเอ้ย
พี่ร็อคตัวเย่เหรอพี่ร็อคมาไม่รู้ไปทางไหนเออมันต้องไปทางไหนอะเออ เออ เอาแหละโอ้พี่ร็อค
คราวนี้ฉันเอาจริงรอบที่สองแล้ว <laughs>
โอ้ยพี่ล็อกครั้งนี้แหละมาเชื่อมันว่าเราจะต้องรอดแน่นอน
เฮ้ยฉันมีความรู้สึกเพราะว่าฉันจะเอาจริงเป็นครั้งที่สอง สาม สี่โอ้โห
เจอมาแล้ว
เย้ย
ขึ้นยังไงอะตามเพื่อนเอาแล้วกันฮะ
เอ้ยโอ้โหมีเสียงกระจกแตก
เพื่อนไปทางนี้อะพี่ล็อกขึ้นไงอะ
โอ้มันต้องไปขึ้นตรงนู้นมาโง่
โอ้โน ถอยหลังกลับไป เรามาด้วย พี่ชายต่อต่อฮะขอเพลง Mission Impossible ตื่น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 เย้พี่ล็อกไปไหนอะ
โอ้กูโดดเลย <laughs> เกือบเกือบ
โอ้นี่ทำไงตามเพื่อนเหมือนเดิมโอ้โหสุดยอด
โอ้ทำไมเพื่อนบางคนมัน free runner กระโดดเร็วกระโดดสูงวิ่งไวขนาดนั้นวะ
โอ้นี่ไงบันไดพี่ล็อกกลับมาแล้ว
โอ้
จ้า พี่ล็อกหมาจะไม่โดดพร้อมเพื่อนแล้วอะโดดพร้อมเพื่อนทีไรตุเย่ทุกทีเลยอะไม่แน่เพื่อนไปก่อนเลยนี่พี่ล็อกตูเปิด
ไอ้ไอ้เปิดเข้าไปเลยเย
สุดยอดไป้เลยเพื่อน
ว้าว
โอ้พี่ล็อกเราผ่านมาสองด่านแล้วมาเร็วเพื่อน
เฮ้โอ้ยโห
โอ้ยด่านไรยา
ด่านหอคอยมรณะ
เออนี่ไงเปิดแล้วจ้าหมากด
โอ้โหมามาโง่กูมองไม่เห็นอะไรเลยมีแต่เพื่อน <laughs>
คนเยอะมากนี่เรากดครบยังอ่ะ
เฮ้ยครบแล้วมาโง่ขึ้นมาเร็ว
ใจทางออก มีคนกดแล้วหมาไม่โดดพร้อมเพื่อนโดดไปก่อนเลยเพื่อน หมาเขต พี่ล็อกมาเร็ว
เฮ้อ
วู้ฮู้
เย้
เจ เฮ้ยเขาบอกว่าต้องหารหัสลับ
เฮ้ยโห
กดรหัสอ้าวหมายังไม่ทันกดเลยโอ้โหทุกคนกดหมดเลยฮะ
โอ้โห <laughs> โคตรไว
โอ้ผ่านกันแบบทัวร์จีนพี่ล็อกเราผ่านกันเป็นแก๊งทัวร์เย
แน่นอนเย้เพราะเราโคตรเก่งสุดยอดยังไงล่ะ
้
<laughs> เอาโดน
โอ้โนมาตก
ไอ้
โอ้โนเออ
ไอ้
ไม่เออ พี่ล็อกถ้างั้นเราลองของยากไหมฮะ
เฮ้ยฉันมั่นใจแน่นอนว่าเราจะต้องผ่านเราโคตรเก่งแล้วตอนเนี้ย
เราต้องเล่นได้แน่นอน
มีโดมิเดียมข้ามแม่งไปเลยแล้วกันนะ
นี่ไงนี่ไงเพื่อนเพื่อนมาเร็ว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 
โอ้โอ้เอาละโอ้โห
เล่นยังไงอ่ะ
โอ้โหตายละ
โอ้กระโดดขึ้นสู่สวงสวรรค์จะสวงสวรรค์หรือจะนรกก็เดี๋ยวมาดูกันฮะ
ฉันว่าน่าจะนะอย่างหลังนะ
โอ้โอ้โอ้จะมาจับ พี่เหรอ
เฮ้ยฉันผ่านมาโง่
ผมเป็นปุ๋ยไปแล้วฮะ
มาโง่แกมาสเปคฉันแล้ว
ไหนผมอยากดู พี่ล็อกพี่ล็อกไปกับ เอฟ ซี เราสองคนพี่ล็อกต้องรอดนะฮะ
เอ้ย
พี่ล็อกรีบขึ้นเร็วน้ำกำลังจะมา
อย่าเพิ่งกดดันอย่าเพิ่งกดดัน
พี่ล็อกน้ำมาแล้ว
เอ้ย ไอ้จะปะ
อุ้ยเพื่อนเขามีพลังอะไรไม่รู้สีแดงๆด้วยอะพี่ล็อก
ไอ้จะปะ โอ้สุดยอดเพื่อนเอ้ยโอ้โหเพื่อนเปิดประตูให้แล้วขอบคุณครับอาริกาโตโกไซมาชิตะ
โอ้พี่ล็อกเป็นตัวแทนหมู่บ้านแล้วประตูเปิดแล้ว
เย้
สุดยอดไปเลยลูกพี่
จับตามองฉันไว้ดีมาโง่ฉันจะต้องรอดให้ได้
ผมจับตูดมองอย่างใกล้ชิด
อาจจะอาจจะอ่ะอ่ะอ่ะ
พี่ร็อคคลอดลูกอีกแล้วเหรอฮะ เฮ้ยพี่ร็อคผมว่า อ้าวเพื่อนตัวแย่แล้ว
เอ้ยฉันจะต้องรอด ฉันจะต้องสู้ชีวิต
สุดยอดเลยพี่ร็อคโอ้โอ้โอ้เหลือพี่ร็อคคนเดียวแล้วว่ะ
เออไอ โอ้ no โอ้ no ไปไหนต่อวะไปไหนต่อ
พี่ร็อคไปไม่ทันแล้ว
เอา ไม่ไม่ฉันจะยัง
ละกอยพี่ร็อค เออเอ้ยพี่ร็อคอย่างน้อยเราผ่าน easy ได้
<laughs> ก็เพราะเป็น easy ยังไงล่ะ
เย้ทุกคนเรามาเฉลิมฉลองที่เราอุตส่าห์ผ่านตั้งหนึ่งรอบแน่วู้ฮู
<laughs> โคตรเยอะ
้นั่นแหละค่ะทุกคนถ้าอยากเห็นพวกเรามาเล่นเกมไขปริศนาอะไรอีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมากับพี่ร็อคด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย